สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show Today Show ของเราในวันนี้ใครที่เป็นแฟน ละครหนังแบบซีรีส์แนวที่เรียกว่า GL หรือว่า Girls Love นะฮะ
Girl Love
อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะ วันนี้มานี่เลยครับ รักสุดท้าย My Safe Zone นางเอกมาสองคนเลยนะฮะคุณลีน่าก็มานะครับ
ครับ
คุณหมิวก็มา และคุณจันจิก็มา
โอ้
จันจิครับ
ยผมอยากถ่ายรูปกับเขา
โอ้ยคุณจะไปถ่ายเขาเลยครับคุณมาริโอก็ถ่ายแล้วนะฮะ คุณไม่ต้องมายุ่งกับเขาแล้วนะเพราะฉะนั้นเป็นละครแนวที่เป็นแนวสมัยใหม่
อ๋อ เขาน่ารักมาก ครับ
ผู้หญิงรักผู้หญิงอะว่าง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง และจะจบลงยังไง มันมีแนวคิดอะไรบ้าง เดี๋ยวท่านได้ดูกันแน่นอน ถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของผมวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับที่ได้ทำละครที่เรียกกันว่า Girls Love นะครับ เป็นละครเรื่องที่ 3 ของช่อง 3 ซึ่งทำออกมานะครับ ละครเรื่องนี้เป็นละครแนวความรักนะครับระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้เราโชคดีมากได้ตัวเอกทั้ง 3 ตัวมาร่วมรายการกับเรานะครับ ละครเรื่องนี้ชื่อว่ารักสุดท้าย My Safe Zone ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับทั้ง 3 ท่านที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้นะครับ คุณลีน่า คุณหมิว และคุณจันจิครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้ง 3 ท่านขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คือจริงๆความรักมันต้องการด้วยกันทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
คนต้องการความรักต้องการความเข้าใจ แต่ละครเรื่องนี้ที่ชื่อว่ารักสุดท้าย
ค่ะ
มันเป็นรักสุดท้ายของใครคะ จริง ๆมันเป็นของหมิวหรือของจันจิ
ของเราค่ะ
ไม่เอาจริง ๆ ก่อนเนี่ยเออจริง
<laughs> จีอยู่นี่จี
ฮะเอาไม่ใช่จันจิไม่เกี่ยวนะเป็นของลีน่าหรือว่าของหมิว
เจนจี ของทั้งคู่ค่ะหนูว่า
จริงเหรอทั้งคู่เหรอ
ใช่ค่ะของทั้งคู่
อ๋อเหรอมันทำไมหนูคิดว่างั้นอ่ะ
ค่ะ คืออย่างตัวละครอลินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรักมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เขาคบกับใครสักคนน่ะคนนั้นจะต้องเป็นคนสุดท้ายของเขาเสมอ
อืม อืม อ๋อ
ใช่ แค่เราอ่ะไม่ได้เคยมองเขาในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนสนิทเรามาตลอด
อ้าว
อะไรอย่างงี้ซะมากกว่า
แล้วหนูอะในความรู้สึกของหนู
ของเราอลินคือรักแรกและรักสุดท้ายของเราค่ะมัน
อ๋อตั้งแต่เล็กตั้งแต่แรกมาแล้วตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมานี่เหรอ
ใช่ตั้ง ใช่ค่ะเหมือนตั้งเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กจนโตค่ะแล้วเราอะแอบชอบเขาเกิน8ปี
ต้องเข้าใจก่อนนะครับคนที่เข้าใจความรักแบบนี้จะเข้าใจอยู่แล้วถูกไหม
อืม
ใช่ไหมแต่คนที่ไม่เข้าใจฟังจะได้เข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเราก็รักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ครับต่อได้เมื่อกี้พูดต่อ
อืม ค่ะ อือฮึ เหมือนเราโตมาด้วยกันนะคะแล้วเราก็แอบชอบเขาเราเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเลยนะลักษณะนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณ
ค่ะ
จันจีครับคุณได้รักสุดท้ายเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ชีวิตจริงหรือละคร
<laughs> ชีวิตจริงชีวิตจริงชีวิตจริงรักสุดท้ายหรือเปล่าครับคุณจันจี
ก็ต้องสุดท้ายก่อนค่ะ มันคงไม่มีไปต่อ <laughs> ไม่ได้
ไ
plan ไว้ว่าจะมีคนอื่น
ม่มีเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ plan ว่าจะมีไหม
นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
11ค่ะ11
เป็น11 ปีที่น่ารักมากเลยรู้ป่ะ
ค่ะ
โอ้น่ารักไหม
น่ารักน่ารักค่ะ เขาเป็นคนแบบนุ่มๆละมุนละมุนค่ะ
ผมว่ามันเป็นจริงๆนะมันเป็นผู้ชายที่ <laughs> ดูทำ
เอามา
ก็เขาน่ารักจริงๆอ่ะ
ค่ะค่ะคุณอา คุณอา
ก็เขาน่ารักจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณอยู่ครับคุณมีความสุขไหม
มีความสุขสิคะ11 ปีแล้วมันต้อง
แล้วเขามีความสุขไหมอยู่กับคุณอ่ะ
อาจจะทุกข์หน่อยค่ะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่หนูก็
<laughs> เหรอ
ไม่
ไม่ให้เขาไปไหนไงคะยื้อเอาไว้
แต่ผมไม่เชื่อหรอกของคุณว่าคุณเป็นคนสนุกน่ารักเฮฮา
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับเวลาเรามาทำละครเรื่องนี้ก่อนเลยลีน่าเวลาเราทำเขาให้บทปุ๊บนี่เป็นครั้งแรกที่เล่นแบบนี้หรือเปล่าหรือไม่ใช่
เป็นครั้งแรกที่เล่น Girls Love ค่ะ
เป็นไงฟังแล้วปุ๊บมาเห็นบทเฮ้ยฉันได้เล่น Girls Love เว้ย
โอ้โห ก็อย่างแรกมันก็แบบว่าตื่นเต้นค่ะต่อยอะตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่หนูเคยบอกคือ
ขยับเข้ามา
การที่หนูเล่นกับใครสักคนไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายหรือไม่ว่าจะเพศไหนๆอะสุดท้ายมันคือความรักอยู่ดี หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ challenging แต่สิ่งที่ลุ้นก็คือ
อ๋อเหรอ
ใครจะมาเป็นคู่เรา
ไม่ challenge จริงๆเหรอ
ไม่ค่ะหนูว่าสุดท้ายมันคือการที่เราแสดงออกถึงความรักเหมือนกันใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่
คิดอย่างนั้นแต่ว่าใครเท่านั้นเองที่จะมาแสดงคู่เรา
คิดอย่างนั้นค่ะ สิ่งที่ลุ้นคือใครจะมาเป็นคู่เราเพราะหนูรู้เลยว่าละครหรือซีรีส์แบบเนี้ยจะต้องมี love scene ค่อนข้างที่จะแบบเยอะกว่าละครปกติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ด้วยความที่เป็นเพศเดียวกันมันอาจจะแบบรู้สึก comfortable ในการที่จะจับมือกันในการที่จะใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้สึกอย่างนั้น แล้วเธอเป็นสายมูด้วยได้ข่าวว่าเธอขนาดถึงไปบนบานศาลกล่าวว่าขอให้ได้คู่ที่มันเล่นกับฉันแล้วจะมีความสุขจะสามารถผ่านไปได้ด้วยจริงป่ะเนี่ย
ใช่จริงค่ะคือหนูเป็นเด็กจุฬาค่ะแล้วหนูอะมีอะไรก็จะไป
จริงเหรอ เด็กจุฬาสายมูเนี่ยนะ
ใช่ไม่หนูมีอะไรหนูจะไปขอท่านรห้าเสมอที่จุฬาใช่ค่ะแล้ว
อ๋อ
อ๋อเหรอ
yes ฮะไม่
อ๋อ
นี่เธอไม่รู้เหรอเธอไม่รู้จริงเหรอ
เคย เด็กจุฬาเหมือนกันแต่ไม่รู้
ไม่ ไม่รู้ค่ะเรื่องนี้ไม่เคยรู้ค่ะ
เขาไปถึงขนาดไปบนบานศาลกล่าวว่า
อ๋ออันนี้รู้ค่ะอันนี้
อ๋อ
ใช
ใช
รู้อ๋
่ก็ไป
่
อแต่ว่าต้องไปรอห้านี่ไม่ทราบ
ขอ
ใช่ใช่
อ๋อวันหลัง
ใช่ท่าน
ใช่
ไปทำซะบ้างใช่ไหม
รห้า
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
<laughs> อะไรพูดต่อ
ใช่ค่ะก็ไปขอท่านรห้าว่าแบบเออขอคู่ที่แบบมาเสริมการทำงานด้วยกันแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ขอพระองค์ท่านว่าถ้าเกิดว่าอย่างนั้นจริงๆอ่ะขอให้หนูได้เจอคู่ที่ใช่และสบายใจ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แคสนานไหม ท่านผู้ชมฟังนะฮะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดกันนะฮะเราคิดว่าละครมันก็จะง่ายๆเขาเป็นนางเอกกันอยู่แล้วนี่ก็ต้องง่ายๆไม่ใช่ฮะถามดูได้เลย
cast เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
ทางผู้บริหารเขาตั้งหนูไว้เป็นตัวละครหลักไว้ก่อนแล้วก็มาหาอีกตัวละครหนึ่งที่จะมาเข้าเคมีเข้ากับหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค อ่า เออเออเออ
ก็เหมือนหาเคมีกันอยู่หลายท่านเลยค่ะหลายคนแล้วก็สักพักเลยอะไรเงี้ยจนแบบหนูอะจนหนูเริ่มท้ออะต่อยว่าแบบ
เออ เออ เออ
หรือว่าเคมีเรามันไม่เข้ากับใครวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี moment นั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่ามันยากนะคะเคมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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  ใช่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  ถูกถูกถูก
แล้วก็จนมาแบบโอเคบังเอิญมาเป็นแบบ
เจอเขา
เจอเขา
รู้จักกันมาก่อนไหม
7 ปีค่ะ
รู้จัก
7 ปี
7 ปีก่อนหน้านี้
Destiny
เจ็ดแล้วเห
ใช่
นะคะ
รอ
7 แล้วปี
อุ้ย
Destiny เอ้ยแปด
หนึ่ง แปด 7-8 ปีประมาณนี้
เจ็ด 2019อะค่ะ
อุ้ยเขาจำเก่งมากอ่ะจำ
ใช่
หมิว
เป็นวันเลยอ่ะ
หมิวอินมากๆเลยนะลูก
หนูดูออกเหรอคะ
ดูออกเลยค่ะว่าหมิวอินจริงๆนะหมิวรู้จักเขามาตอนไหนยังไง
โหยตั้งแต่หนูปีหนึ่งอะค่ะตั้ง
แล้วเขาปีอะไร
ปีสองค่ะ
เขาปีสอง
ชอบเขาไหม
ก็มันก็ครั้งแรกก็ตึ้งอยู่ค่ะ
เหรอเป็นไงอ่ะมันชอบยังไงมันมีความรู้สึกเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เท่สวยน่ารักเลยเพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นอะไรที่โด่งดังขนาดนี้ถูกไหม
ก็ ใช่ คือมันเหมือนตอนนั้นเรารู้จักในฐานะพี่สาวอะค่ะแบบไปอ่านหนังสือด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เคยมีเพื่อนที่เป็นแบบเอ้ยลูกครึ่งอะไรอย่างงี้แบบไม่เคยมีรุ่นพี่หน้าตาแบบนี้ก็แบบหูสวย
เออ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  เออเออ
หน้าแบบนี้
จัง
เออเออเออ
หน้าตา
หน้าตาแบบไหน
หน้าตาสวย
โอเค
อ๋อ
หน้าตาสวย
โอเค
ใช่คือเขาไม่ใช่สวยปกติแต่มันจะแบบมีอะไรสักอย่างดึงดูดแบบ
มีเสน่ห์มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
ดึงดูด
ดึงดูดค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอเราไป cast พอไปเจอเขาว่าเราจะได้เล่นละครกับพี่คนนี้รู้สึกไง
หูยจริงๆพี่ลีน่าเป็นคนโทรมาเองค่ะ
เหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อเหรอยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะคือเหมือนพี่ดิวอะคงเจอเขา
อ๋อเหรอ
พี่ดิวก็ถามว่ารู้จักน้องคนนี้ไหมหนูบอกอ๋อหนูรู้จักเป็นรุ่นน้องที่หนูแบบรู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยมิวมิวมิวว่างไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบใช่ค่ะก็
อืม ให้มา cast
ใช่
เลยแบบว่าให้มา
แค่
มาแบบไม่ตั้งตัวด้วยนะคะแบบงงๆดึกเข้าไปอ๋อเออ
อืม ว่ามาทำไม เออ
ใช่
ค่ะ
พอเข้าไป cast กับเขารู้สึกอะไร
โหยรู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าด้วยคำที่หมิวก็ไม่เคยอยู่ในบทบาทนี้แล้วก็เพิ่งเข้าวงการไม่นานมากด้วยค่ะแล้วพอแบบไปต้อง
อืมอืม อืม
cast แล้วก็เล่นบทบาทนี้คือแบบอ้าแล้วก็กับพี่ลีน่าด้วยมันก็ยิ่งแบบ oh my god oh my god oh my god แล้วก็เลยต้องสงบสติกอดกันก่อนเริ่ม
ใช่
อ๋อ
cast
ใช่
เออเออ
ต้องแบบว่าเข้าไปในห้องลับอะค่ะ
อืมอืม
ใช
เพราะว่าด้วย
อืม
่
ความที่ซีน cast เป็นซีนแบบ love scene เลย แล้วก็หมิวก็เลยบอกว่าขอเข้าไปในห้องห้องเงียบๆกันสองคนแล้วก็เหมือนแบบไปกอดกันบอกว่าแบบ
ไปคุยกัน
อ๋อเหรอ
ไปคุยกันก่อนว่าแบบ
ก่อน
it's okay just like do your best อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง worry คือยังไงก็เป็นคนที่เรารู้จักสนิทกันอยู่แล้วแบบไม่ต้องคิดอะไร
ใช่
เวลาที่เธอพูดงี้มันเหมือนเธออยากได้เขาเต็มทีแล้วอะ
เยอะ
ว้าย
เอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าเขา cast มาหลายคนเนี่ยเขาอยากได้เต็มทีแล้วไงเขาคิดว่าถ้าเกิดคนนี้ใช่ก็ขอให้สงบสติอารมณ์หน่อยเพื่อจะได้อยู่กับฉันได้ไง
บ้าเขาอยากได้เขาอยากได้เขา จริงเขาอยากได้ ต้องมี
ใช่เพราะตอนนั้นหนูตื่นเต้นค่ะ
ฉันจะได้ได้สักทีเออ
จะได้ได้เลย
ใช่ต้องตื่นเต้นมากใช
เหรอ
ตื่นเต้นมากเพราะมันก็แบบไม่ได้ตั้ง
่
ไม่ตั้งตัวเลย
ตัวไม่ได้ตั้งใจค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นแบบวันนั้นเลยอะค่ะ
อืมอืม
ใช่
จันจิ
ค่ะ
หนูเป็นใคร
<laughs>
ในเรื่อง
อ๋อ
เป็นเพื่อนสนิท
หนูเล่นเป็นแบมค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนที่ชื่อพีทก็คือนนท์
อืม
เขาไม่ได้มาเขางานยุ่ง
เออ โอ้โหเขา
เขาจะไม่ได้มาอีกต่อไป
<laughs> ดี
จะเป็นหนูคนเดียวเท่านั้น
ดีดีดี
ใช่คือก็จะเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนเชฟค่ะที่ทำงานร่วมกับน้องหมิวในครัวนี่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อหนูเรียกว่าเชฟเลย
ค่ะ ใช่หนูเ
เพราะเราเป็นเชฟค่ะ
เข้าใจกันหมายถึงว่าเรียกว่าเชฟเลยเรียกเลยงั้นเลยเรียกว่าเชฟ
ป็นเชฟค่ะ ใช่เชฟค่ะเชฟบะค่ะ
ไม่ใช่เชฟบาร์เชฟ
อ๋อ
ไม่ใช่เชฟจริง
จริงๆ
ๆค่ะ
เรื่องราวจริงๆมันเกิดขึ้นจากผู้หญิงสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่คนนี้นะครับคือลีน่าไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมืองนอก
ใช่ค่ะ
ใช
แล้วก็ไปมีแฟน
่
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไง
ก็โดนนอกใจค่ะ
อกหัก
ซึ่งการที่โดนเขาแบบว่าผู้หญิงนอกใจไปอะไรกับผู้ชายเนี่ย
กับผู้ชายด้วย
สำหรับ ใช่ค่ะสำหรับตัวละครอลินคือเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ผลปรากฏของความรู้สึกนั้นเป็นไง
ตอนที่อลินโดนนอกใจใช่โอ้โหมันเหมือน
โดน
คือหนูก็ถามพี่อูพุ่มกับค่ะว่าพี่อูการที่เราโดนนอกใจขนาดเนี้ยมันต้องเจ็บขนาดไหนอ่ะคือหนูไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราไปเห็นกับตรงหน้าเลยอ่ะมันจะขนาดไหนเขาบอกว่าเล่นให้เหมือนโลกถล่ม
เออเออ เออใช่ใช่ โอ้เหรอ
เหมือนโลกทั้งใบของเรามันพังลงเพราะว่าเรากำลังจะแต่งงานกับเขาโอ้โหพูดเดี๋ยวขนลุกใช
เออ่ แล้วหนูทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะเหมือนก็ต้องมีสมาธิมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กับสิ่งตรงหน้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โลกถล่มมากๆงั้นซีนนั้นก็เป็นซีนหนึ่งซึ่งแบบ
โลกถล่ม
happy และพอใจมากเลย
พอใจค่ะพอใจเพราะรู้สึกว่าเราเข้าถึงตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผู้หญิงของเราไปมีผู้ชายใหม่
ใช่ค่ะมีอะไรกับผู้ชายตรงหน้าเราค่ะ
อุ้ยตรงหน้าด้วยโอ้โหไอ้นั่นก็เกินไปนะ
ใช่ เกินไป
ไอ้นั่นก็เกิน <laughs> แค้นมากกลับเมืองไทย
ใช่ค่ะก็เลยกลับเมืองไทยมาเหมือนพักใจค่ะ
อืม
กลับมาแบบอยู่ในที่ที่มันเหมือนแบบเป็น safe zone ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ในขณะที่เป็นอย่างนั้นอยู่เพราะต่างคนต่างต้องแยกออกไปจากกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาไปเมืองนอกแล้วเราอยู่เมืองไทยเรากลายเป็นเชฟ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเล่าเชฟชีวิตมัน
โอ
เด็ดดีด้วง
หมายจริงๆเชฟตอนที่เขาไม่อยู่ใช่ไหมคะตอนที่เขาไม่อยู่ช่วงแรกอะช่วงแบบ
อืม
ปีแรกๆนี่โหเราก็โลกถล่มเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ทำไม
วันที่เขาบินไปอะมันคือวันที่เราตั้งใจจะไปสารภาพรัก
เราอะรักเขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะแต่เขาไม่รู้มาก่อนว่าเราอะรักเขา
โอ้โห เราเขาไม่รู้แล้วเรารู้ไหมว่าเขาก็รักชอบผู้หญิง
เขาไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
โอ้ดีจังโอเคไม่มีใครรู้ใครเลย
ไม่รู้เลยค่ะใช่ แล้วก็ช่วงหลังจากนั้นเราก็ผันตัวเป็นเชฟค่ะเปิด
แต่จิรู้ไหมครับว่าโอ้ชอบผู้ชาย
Chef's Table
ถ้าชอบก็ไม่ติดนะคะ แต่ว่าก็แยกย้ายกันไปก่อน
<laughs>
ไม่ความรักไม่มีพรมแดนค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเด็ดเด็ดต้องกัดฟันพูดต่อครับแล้วเสร็จเราจะไปสารภาพผลปรากฏเขาบินไปเมืองนอก
เนี่ยต้องกัดฟันพูดอืม ใช่ค่ะ
โลกถล่มเหมือนกัน
โลกถล่มเหมือนกันค่ะ
ไอซีนนั้นเป็นยังไงครับ
อู้ก็หนักหนาสาหัสค่ะแต่ด้วยความที่เราเจอเรื่องเนี้ยตอนอายุเด็กมากๆอ่ะมันก็จะเป็นโรคถล่มที่แบบ
อ๋อ
แบบ puppy love ใช
ถล่มแบบเด็กๆถล่มแบบ
ใช่ใช่ใช่
่
เด็กๆอ๋อเออ
ตอนม .6 เนี่ยค่ะโดนแยกกันก็ยังไม่โตมากแต่มันก็โลกถล่มเหมือนกันค่ะในเวอร์ชันเด็ก
อืม และในที่สุดเขากลับมาเจอกันได้ยังไง
จริงๆบ้านเราอยู่ข้างกันค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เป็น neighbor กันค่ะใช่
เหรอ ครบถ้วนเลยบ้านนี้ ครบถ้วนเลย
ใช่ค่ะ
กับการเล่นความรู้สึกนี้เมื่อกี้เธอบอกไปแล้วว่าสำหรับเธอมันไม่ได้ท้าทายอะไรแต่มันเพียงแต่ว่าคนไหนที่เล่นด้วยกันแล้วจะมีความสุข
ใช่ค่ะ
แล้วใช่สำหรับเธอมันท้าทายไหมบทนี้
ท้าทายค่ะหนูน้องใหม่มากๆด้วยความที่หนูประสบการณ์ด้านการแสดงยังน้อยมากๆอะค่ะแล้วพอเล่นอะไรที่มันต้องเหมือนพอเป็นตัวหลักครั้งแรกแล้วก็ต้องเข้าซีนดราม่าแบบหนึ่งวันมันถ่ายเยอะมากใช่ไหมคะมันมีทุกอารมณ์เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ยากค่ะเพราะต้องใช้สมาธิเยอะมากแล้วก็แบบไม่ก็กลัวกดดันด้วยค่ะไม่อยากให้ถ่วงใครอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่พอมาเข้ากับเขาดีหรือไม่ดี
สบายค่ะ
เหรอ
สบายเพราะว่าพี่ลีน่าช่วยเยอะมากด้วยความที่เขาเหมือนexperience เยอะกว่าเราเขาจะช่วยเรา เตรียมตัวเข้าซีนอะค่ะสมมุติมีซีนดราม่าพวกเราก็จะกอดกัน หรือว่ามีซีนอะไรที่มันต้องเป็นพูดรับส่งอย่างเงี้ยค่ะตอนที่ต้องดราม่าเขาก็จะมาเป็นคนพูดให้ ใช่ให้เราได้ยินจริงๆรู้สึกจริง
เป็นความรู้สึกนั้น
ๆใช่
จันจิเธอไม่เหมือนใครเธอบอกว่าเธออ่านบทแล้วมันมีความกังวล ไม่เข้าใจความหมาย
ก็กังวลว่า จะเล่นออกมายังไงแต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็ไม่กังวลแล้ว
ผู้กำกับให้เล่นเป็นตัวเอง
<laughs> ก็สนุก ให้เล่นเป็นตัวเอง
ให้เป็นคนที่มีความสุข
ค่ะแต่พอเล่นเป็นตัวเองแล้วตัวเองเป็นยังไงวะ
อยู่กับเพื่อนๆ
<laughs> คิดไม่ออกอ่ะนึกออกปะคะแต่ว่าโชคดีอ่ะที่นนท์ที่ไม่ได้มาด้วยแล้วก็จะไม่ได้มาอีกย้ำไม่ต้องมา
เข้าใจ เพราะว่างานเยอะนักงานเยอะนักไม่ต้องมาโอเคโอเค
งานเยอะไม่ต้องมา เขาคือเขาจะรับส่งกับหนูอะค่ะ
เขาเก่งนะ
เขาเก่งเขาตลกคือหนู
เขาเก่ง กับนนท์มีหน้าที่
กับนนท์มีหน้าที่เพื่อจะ
ตลกอย่างเดียว
ตลก support คือเป็นกองเชียร์เป็นแบบไม่ได้นะหรือว่าเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
ตลอด
ก็ พอมาเข้าซีนกับน้องหมิว <laughs> น้องหมิวเป็นเนี่ย
ขำโยกขำโยก
ขำโยก
อ๋อบอกเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มันตลกเกินไปอย่างเงี้ย
ร้องคำยังไง ไม่คือหนูต้องแบบ
ค่ะ
ต้องเครียด
หนูต้องเกือบร้องไห้อะค่ะหนูต้องเหมือนแบบซีเรียสอยู่แล้วก็พวกพี่ๆเขาเล่นกันแบบความ
ต้องซีเรียส
ก็ improvise กันไปเรื่อยๆอะค่ะ
ที่จันจิกับ แล้วก็คือแบบดื่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ค่ะ
ตลกโปกฮาหนูต้องรับแยกเลยค่ะ
ใช่
ไม่ไหวไม่ไหว
ถ่ายแย่ไม่งั้นน้องมันจะอยู่อย่างเงี้ย
Game over
เออ
ต้องบอกว่าจริงๆอะเข้าซีนไม่ได้มีคิวถ่ายเยอะมาก คือวันหนึ่งเราก็จะถ่ายทั้งวัน
อืม
เข้ามาไม่ กี่วันเองค่ะ แต่ว่าเห็นมวลของทั้งสองคนแล้วอะ
อืมอืม
คือเขาถ่ายมาสักพักแล้ว จริงๆก็ดูเบื้องหลังคือความละมุน ความสนิทของเขามันเป็นสนิทกันแล้วแบบพอถ่ายเสร็จเขาก็จะมานั่งนี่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 กันอยู่สองคนสองคนจริงๆ
อืมอืมอืม อืม เหมือนแฟนกันจริง
เหมือนแฟนกันเลยแล้วจีแบบ
ๆเหมือนหรือเขาเป็นแฟนกัน
ฮัลโหลอยู่นี่คุยกันหน่อย
อ๋อเหรอ
<laughs> หนูไม่รู้ค่ะสองคนนี้ก็ไปจัดการกันเองเนาะ
อ๋อไปจัดการเขาเอง
แต่ว่าคือมวลก็คือจริงว่า ทั้งสองคนอ่ะมีความ
ได้
น่ารัก
ดูแล้วได้
น่ารักคือหน้าตาก็สวยแล้วเล่นก็น่ารักแล้วคือแบบ <coughs> เนี้ย
อือหื
ขอบคุณค่ะ
อ มาพูดถึงตรงนี้เขาพูดขนาดนี้เลยเราต้องมาถามในฉากไหนยากที่สุดคะ
โอ้โ
ถามลีน่าก่อน
โอ้โห
ห
ฉากไหนยากที่สุด
ฉากไหนยากที่สุดเหรอคะ น่าจะเป็นฉากที่เรา รู้ว่าเขาอะแอบชอบเรามาหลายปี
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นฉากที่ยากมากค่ะอาเพราะว่ามันเป็นฉากที่
เฮ้ยทำไมอ่ะ น่าจะดีใจนะ
หนู cast กับทุกคน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่
แล้วเราก็ต้องเหมือน discover ความใหม่ตรงนั้นในทุก take ที่เราเล่นนะคะ
เออเออ
ซึ่งกับเขาอะมันจะไม่เหมือนกับคนอื่นถูกไหมคะเราก็ต้อง
เออ
react ในสิ่งที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นที่เราเคยเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความใหม่ แล้วก็เป็นความที่รู้สึกว่าแบบ ด้วยความที่เราเพิ่ง realize ว่าแบบ you ชอบเรามา 8 ปีแล้วเราไม่เคยรู้มาก่อน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบยากสำหรับตัวละครเรา
แล้วสวยไหมเวลาเล่นออกมาดีไหมมันออกมาแล้วมันโอเค
ออกมาดีค่ะ ออกมาดีใช่ยิ่งเวลาหนูอะชอบเล่นซีนแบบว่าดราม่ากับเขาเพราะรู้สึกว่ามันส่งถึงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
เหรอ เหรอ เออ เออ
เขาร้องไห้กันสวยมากเลยนะอา
สำหรับหนู เหรอเหรอก็เขาสวยขนาดนี้ก็ควรลองสวยนะ
หนูแบบสวยคือหนูร้องแล้วเป็นแบบ แต่เขาร้องแล้วกันแบบแล้วมันแบบ
<laughs>
ดูแล้วละมุนนะโอ้ละมุนอ่ะ
ละมุน ละมุนละมุน สำหรับหนูฉากไหนยากที่สุดคะ
ฉากดราม่าค่ะด้วยความที่หมิวเหมือนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอจะต้องเจออะไรหนักหน่วงกับชีวิตมันก็ต้องคิดเยอะนิดนึง
อืม เออ
ว่าเฮ้ย มันยังไงดีนะ
อืม
มันแบบยากค่ะตรงนี้ซีนดราม่าสำหรับหนูยากที่สุด
ยากตรงนั้น แล้วชอบอ่ะถ้าชอบฉากไหนที่สุด
ชอบเหรอคะอืม
เพราะว่าคุณเข้า love scene กันเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เยอะเลยนะ
หนูมีซีนที่ชอบเยอะมากๆค่ะทั้งซีนกับพี่ลีน่า
เหรอ
กับซีนกับเข้ากับพี่จันจิอันนี้ก็จะเป็นความสุขแบบโอ้โหเลเวลแบบ
เออ
สนุกโปกฮาเลยค่ะ
ไปอย่างนั้นเลยแล้วคุณชอบฉากไหนที่สุด
สุดเลยค่ะ
โอ้โหมันถ้าพูดมันจะ spoil อะค่ะแต่ว่าเป็นฉากท้ายๆละกันที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค ที่เกิดขึ้นโอเค
ใช่ค่ะ
ติดตามดูกันต่อไป
ใช่ค่ะ
ว่ารูปร่างหน้าตามเป็นไง
ค่ะ
แต่นี่มาเบื้องหลังบ้างเบื้องหลัง เวลาที่มันไม่ได้ถ่ายกองแล้วอย่างที่เขาพูดว่าพอ มันคัดหรือว่าคุณมามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันสองคนคุณคุยอะไรกัน คุณคุยเรื่องไอ้นี่หรือเปล่า ได้คุยเรื่องไอ้นี่ป่ะ
อันนี้คือเราชวนกันกินค่ะ
เออนั่นน่ะดิ เขาบอกคุณสองคนระวังเรื่องน้ำหนักมากระวังทุกๆอย่างอาหารการกินแต่ถ้าเห็นไอ้นี่เมื่อไหร่ไม่ได้ต้องกิน
ใช่
โอ้เราจะเทเราจะทิ้งทุกอย่างแล้วเราจะกินอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขนม เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่
รักชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดๆค่ะเราชอบรสเดียวกันด้วยค่ะ
มากค่ะ ชอบรสเดียวกันบังเอิญมากค่ะชอบรสเดียวกัน
เหรอ คุณกินกับเขาด้วยป่ะ
หนูไม่เคยไม่เอาจริงหนูอะขนมเนี่ยหนูไม่รู้เขาไปกินกันตอนไหนแต่สิ่งที่หนูเห็นคืออะไรประมาณเนี้ยเป็นผัก
เออ
เขากินผักสองคนเนี่ย
สลัด
กินสลัด
ไม่คือกินเป็นแบบกินให้รู้ว่ากินแต่จริงๆแล้วอะเราจะเก็บท้องที่เหลือกินอัน
อ๋อ ก็คืออันนี้
กินอันนี้
นี้
ชอบมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆความสุขที่สุดในกองถ่ายคือการได้มากินนี่หรือได้มาเจอกัน
โอ้โห
โอ้
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลย
เพราะว่าของกินที่กองก็อร่อยแบบสุดๆค่ะแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ลีน่าได้อยู่ด้วยกันทั้งวันคุยเล่น แลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนู่นสนุกสุดๆค่ะ
แล้วเราไปที่ไปเต้นกับเขาสนุกไหม
วันนี้สนุกมากๆเหมือนกันค่ะ
นี่นอกกองแล้วนะฮะหมายความว่าไม่ได้นั่นนะเวลาที่ลง Instagram ลง TikTok ลงอะไรกันเพราะว่าจันจิใครก็รู้ว่าเจ้าแม่เรื่องการเต้น
ค่ะ ค่ะ
สองคนที่เต้นใช้ได้ไหมครับ
เขาเต้นดีค่ะ
คนไหนครับ
ทั้งสองคนเลยค่ะเขาจะต้องเป็นดาว
เต้นดีทั้งสองคนเหรอ
TikTok ในอนาคตแน่นอนใช่ค่ะ
จริงเหรอ พูดเป็นเล่นนะ
จริงค่ะ
ระดับนั้นเหรอ
ระดับนั้นเลยค่ะ
อุ้ยแต่พี่ลีน่าเขาก็เป็นดาว TikTok อยู่แล้วนะคะ
เขาเป็นดาว TikTok อยู่แล้วคุณอารู้เปล่าว่าคน follow เขาเยอะมากนะคะ
เหรอ
เกือบ 2ล้านคนนะคะ
เขาไม่ได้เป็นแนวเต้นเขาแค่แบบสมมติมีเพลงมาเขาแค่แบบ
เออเออ
คนดูเป็นล้าน
เออ
หนูเต้น4 ชั่วโมง
ไม่มีคนเท่าเขา
คนดูหลักแสนเขาดูแค่
เออเออ ไหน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 เรียกทำไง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 เธอทำไงสมมติมีเพลงมาปุ๊บเธอทำไง
ไม่คือเหมือนหนูอะ ไม่คือหนูก็จะมีเพลงที่หนูรู้สึกว่าถูกจริตกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือก
ที่ เออเออ
เกเบรียล
เพลงจากนั้นแล้วมันก็จะออกมาเอง
ยังไงอะยังไงสมมติ
เขาเต้นใช่ปะเพิ่งดูแบบหมุนมือติ้วเลยอะ
เหรอ เนี่ย มันมาจากไหนอะ
ใช่เกเบรียลแบบเห็นแล้วแบบ
คือมันต้องเริ่มจากความชอบของเราก่อนค่ะแล้ว
เออ
inner ของเราที่เรา
เออ
ใช
ชอบเพลงนี้มากๆมันจะออกมาเอง
่
เธอเป็นนักเต้นเหรอ
เคยเป็นอยู่ทีม
อุ้ยเขาเต้นเก่ง
อ๋อ
เต้นสมัยก่อนค่ะ
หรอ
เฮ้
ใช่แย่
ตอนไหนอะ
ย
ตอน high school
Oh my
อ๋อเหรอ
middle school ทำ
god
เหรอ
ค่ะ
อุ๊ยอยากเห็นคลิปเลยอะ
อ๋อ
อย่าเลย
คุณอาถ้าคุณอาได้เห็นนะคุณอาจะแบบอู้
เหรอ เหรอ
ว้าว girl อย่างเงี้ย
เหรอขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยแบบสวยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วเธอ
เห็นแล้วแบบค่ะ
เขาสวยมากแล้วเธอหมิว
หนูตลกแล้วกันค่ะ
<laughs> ตลกเหรอออกแนวตลกเหรอ
คนนี้เป็นแบบชอบอะไรแบบมันๆตลกตลกคืออะไรที่ตลกตลกเขาชอบมากเขาไม่ได้ห่วงแบบว่า
ใช่
สวยไม่ห่วงสวย
สวยเขาอะไรตลกมาเลยค่ะอะไรเงี้ย
เรื่องสวยๆไม่ถนัดเลยค่ะ
เหรอคะแต่ถ้ามากันสามคนชวนกันเต้นเนี่ยตันดีเลย
ใช่
เต้นแต่ว่าคนที่จะสวยที่สุดคือทางนี้
ได้ค่ะได้
เหรอ
สวยหมดสวยหมด
โอ้โห
สวยหมด
อุ๊ยตายแล้วตายแล้วกัดฟันพูด <laughs> กัดฟันพูดกัดฟันพูดพอใจกับละครเรื่องนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์100%ให้เท่าไหร่
ร้อยอยู่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะผู้จัดก็คือแบบ พี่อูก็คือหนูทำงานกับพี่อูหนูมั่นใจในการทำงานของพี่อูอยู่แล้วแล้วพอมาทำกับสองคนนี้ซึ่งยันจีเห็นเคมีแล้ว
อืม
work
อืม
ยันจีมั่นใจว่ามันจะออกมาภาพรวมโดยดีพี่ๆที่เขาได้ดูแล้วเขาบอกว่า ดี
เหรอ
ต้องดูดี
อืม
ให้ร้อยเกินร้อย
อยากดูแล้ว
ให้ร้อย
ให้ร้อยอ่ะ
ให้ร้อย
มาที่หนูบ้างหมิวให้เท่าไหร่
หนูให้พันเลยค่ะ
เออ
วิตายแล้วหมิวก็เวอร์ให้พันเลยเหรอ
ใช่หนูชอบมาก
<laughs>
เหรอชอบใครที่ว่าชอบมากนี่ชอบเขาหรือว่าชอบละคร
ชอบซีรีส์ค่ะชอบอลิน
ให้ นี่เห็นไหมไปไปมาเห็นไหมฮะ
ชอบเขาสิชอบเขา
ชอบเขาค่ะชอบอลินชอบคนที่เล่
ชอบแบบ
เออ
นอลินค่ะ
เออชอบเขาชอบเขาอ่ะแล้วคุณให้เท่าไหร่
เออ
โอ้โหก็ ให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นค่ะอา
เหรอ
เออ
ใช่เพราะว่า
เฮ้ยคุณเล่นละครมาเยอะแล้วนะเว้ย
โหอาแต่ว่า
คุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันเสียหายนะ
อาหนูนั่งดู8 EP อะค่ะหนูคือพวกเราต้องไปถ่าย
เออ
react กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอารู้ไหมว่าหนูดู
เออ
EP แบบ EP ท้ายๆแล้วหนูร้องไห้อะ
เหรอ
หนูรู้สึกว่าทำไมความรักของผู้หญิงสองคนเนี้ยมันแบบมัน deep แล้วมันละมุนขนาดเนี้ยมันแบบ โอ้ยหนูคือหนูเป็นคนอินกับความรักมากค่ะแล้วหนูดูแล้วหนูแบบโอ้
อุ๊ยตายแล้วนะ
เฮ้ยเสียงสั่น
เออเนี่ยมาแล้ว
เอ้ย
โอ้ยตายแล้วจริงเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอูเดียดร้องไห้อ่ะ
หนูมารายการอะไรหนูร้องไห้ตลอด
ร้องจริง เออร้องไห้ทุกครั้งที่มารายการผมวันนี้ผมไม่ชวนร้องไห้เลยสักคำเดียวแต่ว่า
ๆแล้วทำไมเป็นความรักที่สดใส
เออ
จริงๆอ่ะหนูรู้ไหมหนูเป็นคนรักงานจน
รักงานน้อง
ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าเห็นดาราบางคนหนึ่งไอ้คนที่ซีเรียสบ้าๆบอๆซีเรียสบ้าๆบอๆเลยไอ้คนนี้ฮะ ซีเรียสจริงๆคือซีเรียสรักงานมากเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ดูแต่พอพูดถึงงานยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยแล้วคราวที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ครั้งนี้มันให้เพราะเวลาเราเห็นถูกไหมมันเห็นครบไอ้ 8 EP นี้แล้วมันรู้สึกบ้าไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่ คือมันมีซีนที่หนูรู้สึกว่าโหแบบมันละมุนมากๆแล้วหนูดูแล้วหนูแบบอยากมีความรักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เหรอ หนูบอกเป็นไหนๆหรือเปล่าครับไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว
ไม่
อุ้ยชงเข้มชงเข้ม
นะคะ เดี๋ยว ไม่ได้ชงถามเฉ
ชงเข้
ยๆถามเฉยๆนั่น
ม
มันดีมากใช่ค่ะ
คือความดีเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องถามต่อแล้วว่าทำไมคนดูต้องดูละครเรื่องนี้นะขนาดตัวเธอเองมันเป็นอย่างนี้เองมันเห็น
ทิชชู่ไหม
ค่ะ
อยู่ชัดๆเลยนะครับ
จริงค่ะ
แล้วยังมีตัวอื่นที่ไม่ได้มาอีกซึ่งเก่งมากๆอ๋อไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาแล้ว
นนท์
โดยเฉพาะคนที่ชื่อนนท์เนี่ยไม่ต้องมา
โอ้ตายแล้วนะสงสารจริงเลยนะครับ
ไม่ต้องมา
อันนี้เป็นความแค้นส่วนตัวนะฮะ วันนี้แล้ววันนี้ดีใจทั้งคู่เลยนะของคุณไม่ได้มาคุณแม่
ค่ะ
อืม
มาทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เอาคุณแม่
น่ารักมากเลย
มัม
มา
ผม
มี่
ค่ะ
ดีใจมากสวัสดีครับทั้งสองท่าน
มัมมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารักทั้งสองคน
นี่น่ารักน่ารักทั้งคู่นะฮะคุณแม่คงดูออกเลยนะใครเป็นแม่ใคร
น่ารักมาก
เออ
นะฮะไม่ต้องมาถามผมอีกนะว่าใครเป็นแม่ใครเนี่ย
ชัดมาก ไม่ต้องสืบเลย
ไม่ต้องสืบเลยนะคุณ
ดูดิถ้าดูบนจอเหมือนเป็นมินิ
ข้าง
แม่ครับ
แบบเราเป็นมินิ
ข้างข้างข้างๆแม่หนูค่ะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฮะทั้งคู่คุณแม่ครับภูมิใจในตัวเขาไหม ภูมิใจมากคุณแม่ล่ะครับ เนาะผมว่าดูเขาแล้วคือ เนาะที่สำคัญที่สุดเวลาเรามีลูกเราว่างี้นะถ้าเขามีงานไม่ว่างานไหนก็ตามแล้วเขารักในงานที่เขาทำแล้วเขาตั้งใจทำอย่างสองคนที่ทำจันจิไม่ต้องพูดนะครับคุณ
ค่ะทำไมคะ
มันมืออาชีพไปแล้ว
อ๋อ
คุณมันเกินไปแล้วครับคุณมันเกินจริงๆครับ
อุ้ยอา
ผมนี่แฟนคุณจริงๆนะครับเพราะผมรักโอ้มาก
อ๋อค่ะ
ถ้าโอ้เลิกกับคุณเมื่อไหร่ขอให้บอกเลยนะครับ
เพราะคุณอาจ้ะ
ไม่ใช่ครับ ผมจะบอกเขาบอกอย่าเลิก
โอ้ย
แต่คุณสองคนได้สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับผมด้วยเพราะผมไม่เคยทำละครตรงนี้
อืม โอ
ค่ะ
ไม่เคย้เลยแล้วผมมีความรู้สึกว่าพอผมนั่งคุยกับคุณแล้วผมมีความรู้สึกว่าจริงนะ คนเราถ้ามันเข้าถึงบทบาทได้แล้วเข้าใจสิ่งที่มันมีจริงเข้าใจความรักจริงๆมันมีค่ามากๆแล้วมันจะมีค่ามากๆถ้าท่านผู้ชมดูพวกเธอนะครับรักสุดท้าย
ค่ะ
My Safe Zone ครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณลีน่าคุณหมิวคุณจันจิขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็นำสิ่งดีๆมาบอกกันผมตื่นเต้นมากจริงๆนะว่า อยากจะดูซีรีส์นี้มากๆว่ามันมีทั้งหมดกี่ episode ครับทั้งหมด
8 ค่ะ
8 ค่ะ
8 นะฮะ
ค่ะ
มันจะตื่นเต้นหนักๆตอนไหนฮะตอนประมาณสักเท่าไหร่ยังไงฮะหรือว่า
ตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายทุก EP มี
มันเกินไปหมิว
อ๋อเหรอคะ
มันก็เกินไปหมิว
อวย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 
งั้นหนู
อวย
งั้น
นะ
ซะ
EP 1
EP สุดท้ายอ้าว
โอ้หนึ่ง
ไม่กำลังจะบอกว่า EP 1 และ
โอ้ย
ผมว่าไอ้สองคนนี้ไม่ได้นัดกันมาเลยครับท่านผู้ชม
EP สุดท้าย ไม่ EP 1ไงคะอา
ตั้งแต่ EP แรกเพราะ
เหรอ
แล้วก็ EP สุดท้าย
ว่ามัน 8 ตอนมันจะเริ่ม
ใช่
ใช่ใช่
พี่ลีน่าชอบ EP 8ที่สุด
บึ้ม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 
อ๋อเขาจะชอบ 8เธอ
ใช่
เพราะว่าคือถ่ายเสร็จ
1
หนูชอบ 5
แล้ว
เธอ5 เธอ
หนูชอบ 5
ทุกตอนค่ะ
<laughs> นี่แหละครับของจริงฮะโกหก <laughs> แต่ต้องดูนะเพราะมัน 8 EP ผมชอบตรงไหนรู้ไหมผมชอบตรงนี้ปัจจุบันนี้เวลาที่มันเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยมันทำให้คนอย่างผมอะที่อะไรบางทีมันยาว
ต้องดูต้องดูนะจ๊ะต้องดูนะ
มันยาวไป
เยอะๆผมไม่ไหวจริงๆ
เหนื่อยนะคะ กว่าจะตามจบเนาะ
มันเหนื่อยแล้วมีอะไรผมยอมเหนื่อย40ตอนก็ได้ผมไม่ว่าแต่บางทีถ้ามันเยอะๆแล้วมันไม่มีอะไรให้เราต้
อืม
ค่ะ
องเหนื่อยอะ
เข้าใจ
อือฮึ
แต่ถ้า 8แบบนี้
ค่ะ
มันก็
เฮ้ย
กระชับ
คุณเคยเป็นไหม ดูอยู่แล้วเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วพวกเราเป็นไหมไม่รู้แล้วนอนละเลิกไม่เอาละ แล้วไม่ได้นอนละ
โอ้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อเป็นค่ะเป็น
นั่นไง
ดูทีเดียวรวดดูคืนเดียว 8 ตอน
มันโมโหไหมโมโหไหมมันโมโหแต่มันโมโหที่ดีนะครับและหวังว่ารักสุดท้าย My Safe Zone จะทำอย่างนั้นให้กับท่านผู้ชมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งอยากจะพูดนะครับมันจริงหรือเปล่าไม่ทราบคุณสองคนเกิดวันเดียวเดือนเดียวกันจริงเหรอฮะ
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
วันเดียวเดือนเดียวกันแต่คนละ
ใช่ค่ะ
ใช่
ปี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าลีน่าแก่กว่าหมิว10 ปีนะครับ
อู้
สองปี
แล้วไม่ใช่
ไม่ถึงอ๋อไม่ถึง
ค่ะ สองปี
ถ้า 10มาทางนี้
สองพอค่ะ
อ๋อสองพอ
ถ้า10 มาทางนี้ค่ะ
อ๋อไปทางโน้นนะครับเฮ้ยคุณดูเด็กสุด
สองปีพอค่ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ฝากอีกครั้งครับรักสุดท้าย My Safe Zone ครับ